สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ที่ในยัง วัดถ้ำขุนไกรที่ในยังตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนเป็นเก็บตกกับภารกิจในการสำรวจนะครับเพราะว่าที่พื้นที่ที่ผมจะไปสำรวจถ้ำเนี่ย เบื้องต้นผมก็ได้ไปสำรวจแล้วในคลิปที่แล้วนะ ตอนนี้ก็เลยจะเป็นบรรยากาศในการพามาชมกับเส้นทาง ลงถ้ำ อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นถ้ำที่อยู่ระหว่างทางนะ ด้วยอย่างที่ผมกล่าวในคลิปแรกนะครับว่าเป็นเส้นทางถ้ำที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า สูงเหนื่อย แต่ด้วยเนื่องตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ยามเย็นที่เริ่มจะตกแล้ว ทำให้ตอนนี้ก็เลยอยากเก็บตกให้เพื่อนๆได้เห็นกับอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับกับเส้นทางลงเพื่อไปดูธรรมชาติแล้วก็ไปดูอีกถ้ำเล็กๆถ้ำหนึ่ง ที่อยู่บริเวณเส้นทางที่ผมขึ้นมานะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ผมลงไปสำรวจแล้วกับอีกหนึ่งถ้ำที่มีความเชื่อในเรื่องราวของ เมืองลับแล อันนี้ก็ให้ดูกับเส้นทางที่เรียกได้ว่า นอกเหนือจากความเป็น เรื่องราวลึกลับแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ต้องบอกว่าอยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นจริงๆนะ กับความสวยงาม ที่อยู่ภายในถ้ำ เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางกลับแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาชมกับ เส้นทางณจุดนี้นะครับก็คือ เส้นทางลง ยิ่งตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นน่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสง และก็กำลังจะลาตะวันลับฟ้าไปนะ ตอนลงเนี่ยไม่เท่าไหร่ตอนแรกผมตั้งใจจะถ่ายตั้งแต่ตอนบริเวณทางขึ้นแล้วนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ตอนแรกผมเห็นถ้ำเล็กที่อยู่บริเวณตรงเส้นทางที่ผมขึ้นมาเนี่ยคิดว่ามันเป็นถ้ำที่ <laughs> เล็กๆแต่พอเห็นบันไดขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวครับกับเส้นทาง คือเดินพักเดินพักมาตลอดเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูกับบรรยากาศคือตอนนี้จะบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าเกิดไฟป่ามา ช่วงก่อนที่ผมจะเดินทางมาเนี่ยนะ ลักษณะของต้นไม้ที่จะโดนไฟป่าเผา มันทำให้บรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงนี้มัน เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะ โล่งถ้ามาในช่วงหน้าร้อนนะคือจะบอกได้เลยว่าเหนื่อยมาก แล้วก็จะร้อนมากด้วย แต่ถ้ามาในช่วงที่แบบยังป่าสมบูรณ์นะผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเลยที่ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นก็คงจะเป็นบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติ นี่นะจุดที่ผม เห็นแล้วรู้สึกแปลกใจตั้งแต่ตอนแรกนะคือต้นไม้ตรงเนี้ย น่าจะเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่นะเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ขึ้นมา อยู่ที่บริเวณ กลางบันไดเลยไม่มีการตัดแล้วก็เป็นลักษณะของต้นไม้ที่โดน บันไดปูนเนี่ย ถมทับเอาไว้นะ ก็น่าแปลกนะ กับเส้นทางที่ เป็นต้นไม้กลางบันได เนี่ยนะ คือมันเป็นป่าที่แบบ โล่ง แต่ยังดีว่าวันที่ผมเดินทางมาจริงๆเนี่ยคือมาในช่วงเวลาที่เย็นแล้ว ก็เลยไม่ได้เจอกับอากาศที่ร้อนมาก ถ้าใครมาเดินเที่ยวชมเนี่ย มีหวังว่าต้องเตรียมน้ำ เตรียม ร่างกายให้พร้อมให้ดีเลย แต่ความคุ้มค่านะครับที่อย่างที่กล่าวไว้ก็คือมันเป็นถ้ำที่สวยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่สามารถมาชมกับบรรยากาศของ ตะวันตกดินในยามเย็นอย่างนี้นะ มันเลย ทำให้หายเหนื่อยได้บ้าง แล้วก็ยังดีอยู่อย่างด้วยตรงที่ทางวัดเขาก็ทำบันไดไว้ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่เป็นบันไดที่มีราวจับนะครับถึงได้บอกว่ามันเป็นเส้นทางที่อาจจะต้องใช้พลังงานแล้วก็ร่างกายเตรียมให้พร้อมหน่อย ตรงที่เห็นเป็นเจดีย์ข้างหน้านี้นะครับก็เป็นจุดที่ จะบอกว่ามาถึงตรง กึ่งกลางของช่วงก็ได้นะเพราะว่า ถ้าเราขึ้นมาจริงๆก็ จะเป็นเส้นทางที่เริ่มไม่สูงชันมากแล้วถ้าเทียบกับเส้นทางบันไดด้านบน ลมข้างบนก็เย็นดีนะครับที่บรรยากาศ กับการได้เห็นพระอาทิตย์ตก นี่นะกับอีกสิ่งแปลกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คืออย่างที่กล่าวครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันโดนไฟป่าแต่บริเวณเจดีย์นี้ก็ ดูแล้วไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากนะ นี่นะพอบันไดตรงช่วงที่หักศอกไปเนี่ยมันจะเริ่มชันน้อยกว่าแล้วคือบันไดที่ก้าวไม่ได้สูงมาก แต่จากเส้นทางที่ผมเดินมาเมื่อกี้มันเป็นบันไดที่ค่อนข้างชันแล้วก็เรียกว่าขาแทบจะยกไม่ขึ้นเลย ลมแรงดีมากนะครับ นี่นะกับบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติที่ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นมากเลยนะ คือแต่เดิมเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นในส่วนของรีวิวที่วัดถ้ำขุนไกรแห่งนี้มากนะ แต่ด้วยประวัติแล้วก็ความเป็นมาของเรื่องราวขุนไกรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนักรบโบราณที่ท่านคอยปกปักรักษาอยู่ภายในถ้ำนั่นคือความเชื่ออย่างหนึ่งนะที่ทำให้ผมเดินทางมา แต่ถ้าตัดในเรื่องราวของความเชื่อนั้นไปเนี่ย เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เรียกได้ว่า ต้องมาเที่ยวให้เห็นสักครั้งนะครับ นี่นะทางมันยังคงเดินไปต่อเรื่อยๆนะ ผมถึงได้บอกว่าตอนขึ้นมานี่คือแบบท้อมาก เรียกว่าขึ้นคือไปเกือบสุดยอดเขาเลย จากบริเวณที่ขึ้นมาเนี่ย แต่จากบริเวณตรงนี้นะครับก็ เลยครึ่งทางมาแล้วแหละเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ มองเห็นพื้นด้านล่างแล้ว นี่นะทางวัดก็จะมีในส่วนของไฟฟ้าที่เขาต่อไปถึงถ้ำข้างบนนะ แต่ตอนที่ผมสำรวจจริงๆผมก็ไม่ได้เปิดไฟนะ เพราะว่า บรรยากาศในถ้ำจริงๆมันก็ มันไม่ได้เป็นถ้ำที่ลึกแล้วก็เป็นถ้ำที่ พอมองเห็นแสงจากปากปล่องถ้ำที่มันอยู่ภายในถ้ำมันก็เลย ขอดูเป็นแบบบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมันดูสวยงามกว่า จากณตอนนี้นะก็ ผมมองเห็นในส่วนของบันไดพญานาคแล้วนะเป็นเส้นทางบันไดที่ตอนแรกขึ้นมาสุดตรงบริเวณบันไดพญานาคก็จะเจอกับถ้ำเป็นถ้ำเล็กๆที่ อยู่ตรงบริเวณปลายทางผมก็เข้าใจว่าตรงนั้นคือถ้ำขุนไกร เพราะเป็นถ้ำเล็กๆที่มีรูปปั้นอยู่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกัน แต่อย่างที่กล่าวพอมาจุดบริเวณนั้นแล้วดันมาเจอกับเส้นทางบันไดตรงนี้ พอเดินมาเรื่อยๆก็คือไปถึงยอดเขาเลย นี่นะข้างหน้าก็จะคือในส่วนของบันไดพญานาค ซึ่งถ้าเรา เดินย้อนไปด้านบนเนี่ย ก็ เรียกว่ายอดเขา ขึ้นไปจนถึงสุดยอดจริงๆ ตรงนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับกับพื้นที่ของถ้ำจุด แรกนะครับที่อยู่ บริเวณพื้นที่ภายในวัดถ้ำขุนไกรนะ ซึ่งถ้าเรามาที่บริเวณตรงนี้นะครับก็ จุดที่จะสังเกตเห็นได้คือศาลแล้วก็องค์พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณเส้นทางตรงนี้นะ เดี๋ยวจากตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของศาลใหญ่ศาลของพ่อขุนไกรที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ เรียกได้ว่าเหมือนเป็น สถานที่ที่ ผู้ที่ให้ความเคารพต่อสถานที่เนี่ยจะมาขออนุญาตแล้วก็มาขอพรต่อองค์ ขุนไกร แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับคือบริเวณที่ผมกล่าวไว้ก็คือเป็นบริเวณถ้ำตอนแรกผมนึกว่าเป็นถ้ำที่เข้าไปลึกนะ แต่สังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของเป็นรูปปั้นไก่ ที่มีคนมาถวายไว้ แต่พอเข้ามาจริงๆแล้วนะครับก็ เป็นถ้ำเล็กๆแต่จะบอกว่าถ้ำนี้นะคือ จะมีกลิ่นของมูลค้างคาวเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ฉุนมาก แล้วนี่นะครับคือบริเวณที่เข้ามาเนี่ยจะเจอกับในส่วนของ รูปปั้น คือจะบอกว่าบรรยากาศของภายในพื้นที่ถ้ำจริงๆก็ ดูลึกลับนะถึงจะเป็นถ้ำเล็กๆเนื่องด้วย ลักษณะของหุ่นปั้นที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้ ก็คือการสื่อความหมายของขุนไกร มันเลยดูมีบรรยากาศของความลึกลับอยู่ภายในถ้ำด้วยแต่สิ่งที่จะได้เห็นภายในถ้ำก็คือ หินที่มันมีแสงประกายระยิบระยับเหมือนกันนะ เป็นถ้ำเล็กๆครับเป็นถ้ำค้างคาวแต่ว่าถ้ำนี้อย่างที่กล่าวครับว่าค้างคาวเยอะแล้วก็กลิ่นของมูลค้างคาวเนี่ยฉุนมาก ถ้าใครไม่ชอบของกลิ่นที่มันฉุนๆเนี่ยคือถ้ำนี้ก็ อาจจะไม่เป็นที่นิยมในการมาเที่ยวสักเท่าไหร่นะ อันนี้คือหุ่นปั้นของ ขุนไกร เป็นการสื่อของ หุ่นนักรบโบราณนะครับ รวมถึงในส่วนของลักษณะของเศียรพระพุทธรูป แล้วก็ซากพระพุทธรูปที่ปรักหักพังตรงนี้นะ ส่วนด้านบนตรงนี้ครับก็เป็นพื้นที่ของค้างคาวและผมก็ จะไม่เข้าไปกวนกับค้างคาวนะ เพราะตอนนี้น่าจะตื่นไฟกันละ นี่ก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ที่จะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของถ้ำเล็กๆ ถ้ำขุนไกรณบริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ บริเวณที่เป็นศาลของพ่อขุนไกร ซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างนะ ตรงบริเวณนี้ก็ เป็นจุดที่ถ้าเดินออกมาก็จะเจอกับบรรยากาศของยามเย็น แล้วก็ลมที่ค่อนข้างจะแรงนะ ตรงนี้นะครับ มีคนมาเกาไก่ชนมาถวาย เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะ ในส่วนของเรื่องราวนักรบโบราณที่จะมีการนำ ของมา เซ่นไหว้ องค์นักรบไม่ว่าจะเป็น พระนเรศวร พระเจ้าตากสิน ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้นะว่าจะมีไก่ชนหรือว่าเป็นรูปปั้นม้า ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเก็บตกบรรยากาศให้ครบเลยแล้วกัน เพราะว่า วันนี้เป็นภารกิจที่ เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่านะ เลยอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกับบรรยากาศจริงๆ เพราะว่าดูจากพื้นที่นะ ผมก็เข้าใจว่าไม่น่าจะมีคนขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งเนื่องด้วยความสูงด้วยแหละ ความสูงชันของถ้ำรวมถึงคนอาจจะคิดว่ามาที่บริเวณถ้ำแรกก็คือเจอถ้ำแล้ว แต่ความจริงมันจะมีถ้ำอยู่ข้างบน ที่ผมได้พาเพื่อนๆไปชมในคลิปที่แล้วนะ เนี่ยทางมันจะรกมาก ซึ่งสุดบริเวณปลายทางบันไดเนี่ยจะเป็นศาลของพ่อขุนไกรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงบริเวณด้านล่างแล้ว ก็จะเจอกับในส่วนของตรงนี้นะครับ บริเวณปากทางขึ้นถ้ำ ส่วนของศาล โดยประวัติจริงๆคือผมอาจจะหาข้อมูลได้ไม่เยอะนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่า หาข้อมูลได้ น้อยมากๆแต่จากตำนานและก็ความเชื่อในเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ภายในถ้ำแห่งนี้นะ มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเดินทางมาแล้วรู้สึกว่า เป็นถ้ำที่ได้ทั้งบรรยากาศของความลึกลับความสวยงามแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งความสงบที่ สำหรับคนที่ชอบในการผจญภัยการเที่ยวถ้ำ สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับผม นี่นะ ศาลพ่อขุนไกรด้วยความเคารพต่อสถานที่ครับก็คืออยากให้เพื่อนๆ ที่มาเที่ยวชมยังไงก็ ต้องให้ความเคารพต่อสถานที่มาขออนุญาตแล้วก็ เดินทางสำรวจถ้ำด้วยกริยากายวาจาใจที่ อยากให้เพื่อนๆได้ เห็น ความสวยงามอย่างที่ผมเห็นแล้วก็ได้เที่ยวชมกับบรรยากาศของความศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำ อย่างที่ผมได้เห็นในวันนี้นะครับผม นะถึงบริเวณตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกขนลุกนะ เข้าใจว่าเป็นบรรยากาศของความรู้สึกที่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน ได้เห็นในสิ่งที่ <laughs> ผมได้เดินทางมานะ อยู่ในถ้ำผมก็ขนลุกจริงๆเพราะว่าด้วยประวัติและเรื่องราวแล้วก็ด้วยบรรยากาศที่ มันมีเรื่องเล่าแต่ความสวยงามที่มันเห็นก็คือทำให้ลืมบรรยากาศของความกลัวไปเหมือนกันนะ วันนี้ภารกิจก็ครบถ้วนนะครับกับเส้นทางในการเก็บตกภารกิจสำรวจวันนี้ ได้พามาเห็นกับเส้นทาง ที่ถ้าเพื่อนๆมาก็จะได้เห็นกับบรรยากาศที่ผมเห็นตอนนี้นะเป็นการวัดใจตัวเองเหมือนกัน เพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เราไปสำรวจขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสามารถติดตามชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องข่าวละว่าได้รวมถึง ฝากกดติดตามกดไลค์ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีครับ